คนช่วยอ <laughs> <laughs> ม่ถทา,างเข้าแค่สอ่อคเ,เห็นว่ามันเขียวหมดข้างหลังได้ยินไหมลูกเามาลย <laughs> มันเป็นนักขเนยไปไข้า <laughs> <c oughs> งหลังนิดนงที่ไปทำ ำอะ,อะไปทําไปบำบัดเติมเติมพอรีนเอาได้ไงมาแล้วเห็นไหมดูมาแล้วดูจะขึ้นล่างนะคะขึ้นมาแล้วก็กระจารสองหมอช่วงนี้ถ้ใครเ,เดินตามคู้เมื่อกี้จะเห็นว่ามันใสเนาะใ,ใครไม่ได้เข้าขบวนหรอทีนี้มันจะใสเพราะว่าก่อนที่จะเข้ามาถึงตรงนี้คุณเห็นร่างน้ำเปิดไหมคะโอเพนชานเลใช่ปะ เห็นไหมที่กลายเป็โอเพนเชั้นลที่อยู่ข้างหอ,หอพ,พักตามถนนนล้ค่ะที่รางเปิดใหญ่ๆนั่นแหละคะ่ะคือรางน้ําเปิดมันก็จะมีการบำบัดไปด้วยพอบำบับดปุ๊บก็เฉพาะที่ไม่มีฝนเนี่ยน้ำมันจะใสแต่ถ้ามีฝนปุ๊บมันก็จะะลังโผล่ลงมาด้วยใช่ไหมคะใครที่เดินลงไปดูจะต้องเจอเออใช่มันใสเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องแปลแกใจที่บอ่อเล็กมันมสูงนิดหนึแต่ถ้าคุณมาหน้าฝนบอ่อเล็กสูงมากเลยคะคุณเป็นแบบเห็นฟ้าเข้ม มันก็จะดู่เข้าบอ่อบอดีนอตเราเห็นเนาะนี้อันนี้ไปของบอ่อเนี่ยคุ่คา,าดว่านะเพราะมันติดขังมันมน,นา่าจะเป็นบอ่ออะไรคะบอ่อแรกก็ไม่รู้เป็นาพกลาสติกทีแอนแอรโรบิกเขาไม่ได้ขุดลอกน่าจะสามสิบปีแล้วเนี่ยลักษณะบอ่อถุงมันดีแบบนี้นะมันอยู่ได้นานแบบสามสิบปีเลยนะคือมันประหยัดเนาะต้องการใครคะคนตัดยา <S <S ่าเรื่องค่ะตัดยา่ยาแค่นั้นเองเอ็นจิเนียร์ใช้ตอนไหนคะ เป็นออกแบบระบบทั้งเดียวทั้งเดียวแล้วก็จบก็มีคนมาดูซ้ำเพราะมันต้องมีซ้มดูใช่ไหมคะ้ำดูถามว่าระบบนี้บอกกลุ่มเนาะสแตบ l i ลเซชันคองให้สารเคมีไหมคะใช่ไหมในหนังสือเขาบอกว่าใช้ใช้บ้างนิดหน่อยใช่ป่ะน้างานจริงๆคือใช้ไหมคะไม่ใช้นะคะเขาจะเขีนว่านิดหน่อยนี่คือไม่มีนิดหน่อยไม่มีเลยไม่มีเลยค่ะน้างานก็คือมันเป็นระบบที่ค่อนข้างประหยัด แต่ข้อเสียคืออะไรคะพื้นที่มันใหญ่ใช่คะพื้นที่มันใหญ่เ้วก็มีมอเอร์แล้วก็มีนที่แบบ6ก็บทันไล่มันก็โอเคถ้าขออะไรที่มาเพเติมเนี่ยมันจะร้างของนี้มันจะดีเพราะว่าน่าจะใ้ิทธิ์นั่ก็คือมันมันพอแล้ว ใช่ไหมเอามีใครถามไหมเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแหละมีถามไหมเราจะทำเวลานิดนึงนะคะเพราะว่าจะปีแล้วแก้วเมียไม่เก่ ต่มันจะ่วดินไกูปดูดิเนี่ยปลินคือบ่ดาสดับ่อ

บอกบออะไรวะบอมภาษาจีนะลิอเชื้อไงเมันมีต้นไม้ไห้ไม่เศษ็จไมไม่มีเลยนี่เรียกว่าบ่อสุดท้านะคุณบอกบ่อการระบบบำบัดของเราสุดท้าย้มันต้องเ็นบ่อที่มีพืชขึ้นเลยซึ่งจะมีพืชขึ้นค่าต้องตังค์ไม่จริงลมันต้อง

เรไม่ทันว่าอันนี้คือสองห้องคงคุไม่ดีเนาะหอ

กูอย <łość> ู <S 2> <S 2> ่ในทุกคลิปเลยนี่คือะไรนะถามาจาตย์อธิบายพวกูกกระเดนไปรรไยี่ตัแล้วก็ส้มีรกอนเปาแล้วก็พอช่วออกมา เป็นต่กอนแห้งเอาช้องปัดปุ๋ยต่อเอาไปทำปุ๋ยในฟัรต่อเอ้เลิอใครก็ไม่รู้ดูเดาน้ำถ้าอยาเนแบบนี้เวาแลกันนพดไปแล้วเนี่ยนี่คนพูดเนี่วเอาข้าๆเนาะเข้าวเนาะก็คือเวลาที่เราจะเอาน้ามาใช้เนี่ยก็เอามาจากบ่อป เราคิดว่าตึกที่เราขันเมื่อกี้น่าจะเป็นของเก่าน้องก็คือเอาน้ำมาแล้วก็มาเติมฟอเรสนพอตะตอนก็ปล่อยที่เอาเปิดที่ใสปล่อยให้กลับไหนคะระบบที่เอาไปทำในทั้งโคกแต่เขาต้องมีแทงเก็บนะเนาะวันนี้น่าจะเปล่าเป็นคนเหนื่อยเป็นว่าเติมฟอเรสนตรนีค่ะเติมฟอเรสต์ฟอสตอนยนี้เสร็จแล้วก็ฟอสอนจะเอามาขันในชุยฟอสตอนก็คือฟอสตอนของอะไรคะ What you แสดงว่าสลายนอยู่ได้ใช่ไหมคะสลายนอยู่ได้ก็แสดงว่ามีฝาอยู่างกรณีบอ่อแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่มีต้นไม้เลยใช่ไหมคะเพราะมันเป็นบอ่อแอนเอนติกความสูงขอมสูงมากมันจะโตไม่ได้นะคะหลังจากนั้นมันเข้าสู่บ่อสองเพื่อนถามว่าอุ้ยอาจารย์ทำไมมีอะไรเยอะแยะเลยใช่ไหมคะมีผักผู้มีอะไรอีกทุกหรือสีไมเคยทุบคาดว่าบอ่อจะมีอะไรเะเป็นละเมอแล้ว อแอรโรบิกพอแอรโรบิกเสร็จก็ไปไหนคะมาชลเลชั่นบอลบลอก <c oughs> แล้วก็เอาน้ำจากบอ่อบลมมาเติมพ <c oughs> อดีเนาะเอาจริง <c oughs> นนเลยนะ,ะถ้าเติมพอดีแล้วมั <c oughs> นไม่ควรจะมีเบลค์สีฟิโตเฟสแต่เนื่องจากหน้างานมันจะมีตะกอนเยอะเนาะเนื่องจากว่ามันเขียวอะค่ะพอมันเขียวปุ๊บเราไม่สามารถที่จะเติมพอดีแล้วมันใสปิ้งก็จะมีการถูกเ <c oughs> นาะคุณจะสังเกตว่าน้ำที่อยู่ในชักโครก ออกเอาการรับประานี้นะคะเาก็ไม่ยเขีม่เขียวไหมคะมัไม่เขียวหรอกใช่ไหมแต่บางทีคุณก็เห็นเขียวไม่ถ้าใครสังเกตใช่ไหมเขก็จะออกสีน้ำตาลหน่อยๆก็มีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องตกใจว่ามือแต่มือปาที่เราใช้ไม่ใช่นะคะระบบมรสอที่เป็นระบบสุขาพิบานนนเกหมคือมีการเจรเรีอยและไม่ใหก้ ว่าน้ำที่เราใช้นอกากที่เรใช้มันก็เป็นน้ำเสยเพราะฉะนั้นเราต้องมีการอะไรคะมีรีไซเคิลหรือยูสใไคะพูดเห็นกระดาษเขาเขีนว่ารียูสหรืไซเคจะเอามาใช้หรรีไซเคิลรใช่ไหมคะน้ำพวกนี้คือรีไซเคิลเพราะมันผ่านโปรเซสใช่ไหมคะถ้ารียูสก็คือเอาข้างหน้าข้างหลัง ใช่ไหมคะถต่เฉพอกข้างหน้าข้างหลังยังไม่ได้ใช้ <c oughs> มันก็เอามาได้แต่ถ้าเป็นกรณีที่มีการเติม <c oughs> โพสต์สต่งางๆเนาะให้ประกอบด้วยอะไรเงี้ย <c oughs> มัน,นนะ thousand, คมมือรีไซเคิลรีไซเคิลเนาะคุณเห็นบ่อขึงเนาะปาดิไลเซชันคอนประกอบด้วยบ่อแรกเนะาะน่าจะเป็นแอนแอโรบิกที่ใช้คำว่าน่าจานะเพราะคุณไม่รู้ความลึกเพราะมันถึงไม่สามสิบปีขึ้นมามันนานว่า มีบ่อแอร์อโรบิกบ่อที่สองที่มีเพื่อเต็มเลยใช่ไหมคะเพื่อนขามก็คือพัฒคาทิทีและระบบหลังตรงนี้ที่มีพวกสีเยอะมากเลยเป็นโดมเลยบอกเข้าไปมันก็คือบ่อแอร์อีโรบิกถัดจากโน้นไนแล้วก็หลังสุดก็เป็นมาชิลเลชันฟาร์บ่อบกแล้วเอาบ่อบกบ่อสุดท้ายเนี่ยมาเติมคอรีดแล้วก็ไปใช้ในระบบการที่มาใัูได้ยังเห็นไหมคะชักโครกประกอบกันเห็นภาพล้วเนาะตั้งแต่ต้นทางเนาะต้นทางก็คือ คุณเห็นน้ำมาต้องผ่านตะแกรงใช่ไหมคะน้ำมาต้องผ่านตะแกรงเพราะหลังจากผ่านตะแกรงพวกคุณจะเห็นปั๊มเป็นสายไฟใช่ไหมคะคุณเป็นหน่วยเรื่องการการออกแบบพวกปั๊มเนีคุณเห็นปั๊มปุ๊บกรณีถ้ามีปั๊มตรงไหนจำไว้นะคะตะแกรงต้องอยู่หน้าปั๊มแล้วต้องมีขนาดเล็กมากกว่าข้อดูปากดูดของของตัวปั๊มหรือว่าของเดิม นี่คือภาพบรรยากาศใช่ป่ะปมหอยโขมตอนแล้วตอบแล้วตะแกรงต้องอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะเพื่อป้องกันไม่ให้ตามเราเสิร์ฟจากมีเศษข้าหลังจากที่เรามีป้๊มปุ๊บเขาก็จะกระจายใช่ไหมคะกระจายไปทั่ยน่าจะเข้าก่อนที่ีถ้าดูตามรูกคิดว่ามีกี่อนุกรมคะอนุกรมเนี่ยมีกี่อนุกรมมีสองมีสามมีหนึ่งมีเท่าไหร่ดี ยังไงถึงจะรู้คะดูเก้เนี่เห<ง>็นไ,ไหมคุณจะรู้ลว่ามันไหลไปทางไหนใช่ <c oughs> ไมหมคะคุณก็จะนับให้คุณเดาคร่าวๆคิดว่าน่าจะเป็นสองไม่รู้นะอาจจะเดาเได้ต้องไปดูน่าจะเป็นสองเห็น <c oughs> ไ,ไหม <c oughs> นี่คือลักษณะการทํางานของบอ่อคือเห็นหน้างานแล้วเนาะถ้าคุณดูจากหน้างานคุณไม่มีทางรู้เลยนะคะว่าะบ่อใหญ่ใช่ไหมคะไม่รู้เยอะรบ่อหรือบ่อ ที่การสังเกตคือม yeah, ีสุกภงม่วงสุกภงมากมันจะเข้มใช่ไหมคะแต่ถ้าหน้าฝนก็สังเกตได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยสังเกตได้ไหมไม่ได้ก็สังเกตจากอะไรคะจากพืชถ้าสุกภงมากเพราะความถ้าความสะกภงสูงเขาจะไม่ตกเนาะหลังจากนั้นคุณก็จะไ่เห็นมีพืชเยอะขึ้นเรื่อยๆและสุดท้ายเขาก็ไม่ให้มีเลยไม่กดึ้นมา พอเอามาปุ๊บมันมีการดึงดูดขั้วเช่อมเพราะว่าเออแมนเข้าเย่อยสลายของพิษมาด้วยนะแล้วก็เป็นไงคะเซลล์ของมนขอนี้เป็นไงคะมีไหมไม่มีเลยเนาะเป็นนกเดินทางดีสิเป็นนกหูอยู่ไกลคนนั้นได้ยินไหมลูกไม่ถามว่ามันตกสนอทเลย <40 S 2> คราให้ทำ <40. S 2> วิดีโอตรงนี้นะทุกคนนะ20นาทีพอยี่สินาทีไปเจอกันที่บอกไปโอเคทางเข้าในใครไม่รู้บอกไปโอเคเราออกไปตรง